หนึ่ง
แทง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 
ตรงตรง
แทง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  โอ้
ชนบทเมืองไหม เที่ยวไปภูระงำ น้ำศักดิ์สิทธิ์ภูหัน ดูตะวันหนองกองแก้ว ยูทูบ Konluk lamchee Channel ภูมิใจเสนอ ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม ชาวอีสาน
สวัสดีครับ Konluk lamchee ครับ ต้อนรับพี่รับน้องเข้าสู่ยูทูบช่อง Konluk lamchee บ่ายๆ มื้อนี้ครับ คนลุกลำชีพาพี่พาน้องมาเข้าครัว เพื่อประกอบเมนูอาหารเฮ็ดไก่อบฟาง ไก่อบเฟียงครับพี่น้องป้องปาย ในส่วนของวัตถุดิบก็มีคือไก่นะครับ ไก่บ้านเฮานะครับ ไก่บ้านนะครับ เลี้ยงไว้อยู่บ้านนี่แหละนะครับ บัดนี้ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีพวกหอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกไทย แล้วก็เครื่องปรุงก็มีซอสหอยนางรม น้ำปลา ผงชูรสนะครับ ซอสนะครับ คนลุกลำชีปรุงตำใส่กันเรียบร้อยหมดแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทาไก่ครับพี่น้อง เอาเครื่องปรุงทาไก่เพื่อจะเตรียมตัวไปอบเฟียงนะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องป้องปาย มาแล้วครับ อันนี้สากนะครับพี่น้อง สากตำเครื่องนะครับ ไก่ก็เป็นนี่ครับพี่น้อง ไก่บ้านอย่างดีนะครับพี่น้อง ชำแหละล้างเรียบร้อย ต่อไปเป็นการขั้นตอนทาเครื่องใส่ตัวไก่ ยัดท้องไก่เพื่อจะเตรียมไปอบครับ พี่น้องท่านผู้ชม มาพี่น้องลงมือเลยบัด อันนี้เครื่องที่คนลุกลำชีตำไปแล้วนะครับ ตามที่บอกให้พี่น้องป้องปายนะครับ เชื่อแน่ว่าพี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานหลายภูมิภาคหลายจังหวัดนะครับ ในประเทศไทยคงจะเฮ็ดกันทุกครัวเรือนแหละ แต่ว่ามื้อนี้คนลุกลำชีเสนอเมนู ไก่อบเฟียงครับ สูตรอีสานบ้านๆ นะครับ ขั้นแรกเฮาก็ทาไปนำตัวไก่สิล่ะพี่น้องเอ้ย ตัวไก่ทาไปซะก่อน ทาเครื่องเพื่อให้มันหอมครับ เวลาเฮาไปอบ อันนี้มันจะเป็นไก่ประมาณว่าเป็นไก่ลาบแหละครับพี่น้อง แต่ว่าหลังจากที่ว่าอบแล้วมันจะเหนียวหรือว่าบ่เหนียวจั่งใดก็รอดูกันนะครับพี่น้องท่านผู้ชม เด้ครับ บ่เหนียวกับไหม้ปลากินแล้วว่านะครับ อันนี้เป็นไก่ อันนี้ยัดเข้ากันพี่น้อง เครื่องที่เฮาตำไปเฮายัดเข้าตูด โอ้ย บ่แม่น ยัดเข้าท้องมันเลยครับพี่น้อง ยัดเข้าไป โอ้ หอม ขนาดบ่ทันอบยังหอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ พี่น้องป้องปาย ถ้ามาอยู่มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง เพื่อนๆ ชาวยูทูบ สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน ต่างประเทศ ในประเทศ ทุกภูมิภาคของประเทศไทย มื้อนี้คนลุกลำชีได้เมนูมาฝากพี่ต้อนน้องช่วงบ่ายๆ ไก่อบฟางพี่น้องดู เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ <laughs> พี่น้องครับ พี่น้องป้องปายนะครับ หอมเครื่องเลยนะครับ หอมเครื่องเทศ หอมเครื่องเทศมากเลยนะครับท่านผู้ชม หอมมากเลยนะครับ แล้วก็ทาเครื่องให้ทั่วบริเวณตัวไก่
เดี๋ยวก็ไปเอาอัน
ครับ อะไรปะ
ใส่น้ำก่อน
โอเค
แนวเดียวเลยนะยังว่า
โอ้ หอมมากเลยพี่น้อง หอมมากเลยพี่น้องป้องปายเอ้ย ไก่อบเฟือง
ผมบอกโหระพาเนี่ยมันยังบ่ถือกันน่ะ ขึ้นมาอยู่ ขึ้นบ่ซำนี้หรอ มันเป็นจังได๋บ่ ผมมาเอา มันเป็นเงินเต็มนี่เลยน่ะ
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องป้องปายนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เรียบร้อย เครื่องพูออกโพ เพราะว่าที่ใส่เน้นเครื่อง เน้นเครื่องนะครับพี่น้อง ที่ Konluk lamchee เน้นเครื่องก็เพราะว่าไก่นะครับ เวลาเราไปอบ อบปุ๊บไก่มันจะกรอบนอกนุ่มใน บวกกับเครื่องเทศที่เฮาหมักทาในตัวไก่นี่แหละครับ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปที่ท้องไก่เลยครับพี่น้อง ยัดเข้าไปเยอะๆเลย มันจะได้หอม จะได้หอมพี่น้อง ขออนุญาตมือจกเอาเด้อพี่น้องในครก เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง เห็นบ่ เรียบร้อยแล้วครับ
เอาใส่น้ำเต็มบ่
การทาเครื่อง ฮะ ครับ
ใส่น้ำใส่เต็มบ่
ครับ
ขวดบ่เต็ม
จงไว้มันนั่น ข้อจะข้อมันก็ได้ปะ
ท่านนี่พ่อเลยเอาอีก
อีกจักหน่อย ขึ้นมาอีกหน่อย เพื่อน เออ นั่นแหละ
พอดีเห็นบ่
ครับ
นี่
ลาวอันนั่นไปไหน เนี่ย เกียร์นั่นเดี๋ยวจะ
ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
แล้วมันไง
ถ้าหอม ต่อไปเป็นกระบวนการการนำไปอบเด้อครับพี่น้องป้องปายบัดนี้ โอ้ หอมเครื่องเป็นตาใน นี่ครับ พี่น้องท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับนี่ ไก่อบฟาง เดี๋ยวจะนำไปขึ้นแท่นอบครับบัดนี้ โอเค ตามไปดูกันครับพี่น้อง นี่แหละครับท่านผู้ชม พี่น้องแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ อันนี้ในส่วนของเชื้อเพลิงที่จะใส่อบไก่ นี่ก็เป็นฟางนะครับ ฟางที่ว่าหลังจากสีแล้วนะครับ สีข้าวสีน้ำแล้ว เอาไว้ถ้าใส่ให้สัตว์เลี้ยงกินนะครับ แต่ว่าเฮาก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะนำมาทำการอบฟางครับพี่น้อง เฮ็ดไก่อบฟาง เชื้อเพลิงก็ใส่ฟางอย่างดีนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นปี๊บครับ ปี๊บที่จะใส่งม มันหัว ป๋ากิจกำลังอุดรอยรั่วครับ อุดรอยรั่วเพื่อว่าควันมันจะออก มันจะบ่สุกง่ายเนาะป๋าเนาะ
มันไหม้แล้วควันออก
มันไหม้ เต้
โอ้ย
โอ้ย ควันไหม้ อันควันออกไหม้เลยติ
ไหม้แล้ว
คันควันไฟออก ไอ้ท่อกระปิ๊บนะครับพี่น้อง คันควันออกปิ๊บนะครับ หม่องใดหม่องหนึ่งไก่มันจะไหม้ เพราะว่ามันจะบ่หมแม่นบ่ นี่ครับ
มัน นี่พี่น้อง อากาศเข้าได้เด้
อากาศเข้าได้ เฮาก็อุดซะก่อน กำลังทำการยาปิ๊บ
ดินเหนียว
ยาปิ๊บ เอาดินเหนียวอยู่สานี่แหละพี่น้อง นี่สูตรบ้านๆ อีสานบ้านเฮา ในส่วนของตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้วย ถ้วยเอาไว้หยัง บ่เป็นให้ตะปูเด้อนี่ อันนี้ถ้วยเอาไว้ทะลอง เวลาอบปุ๊บเนี่ย น้ำมัน น้ำซุป น้ำนัวของไก่มันจะหยดย้อยลงนี่ ขวดนี่ใส่น้ำครับ ลองดูนะครับพี่น้อง สักครู่ เดี๋ยวรอเบิ่งพร้อมกันนะครับผม ช่วงนี้ยากระปิ๊บอยู่ครับ ยาปิ๊บอยู่ ปิ๊บหัว คือโคมไฟนี่แหละ <laughs> คันโคมหัวนี่ปุ๊บบ่ขึ้นได้พี่น้อง มีแต่ควันออก
พอบ่นี่
บ่เป็นอีกความนึง
บ่พอก็สิเอาอีกตัว
สุขีมั่นเสมอมันเคียไม่ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี พี่น้องผม มื้อนี้มา ตามคนลงขี้มาอบไก่ครับพี่น้อง ไก่อบเฟียง เอาขึ้นห้าน นิมนต์ขึ้นห้าน ถ้าอยากนิมนต์ขึ้นห้าน เสียบตากันเลย
โอ้ โอ้ย ก็มันตก ขาสามมัน
ไก่อบเฟียงครับ ไก่อบเฟียง
บ้านผมเอิ้นใบเนียม ใบเนียม ใส่ลาบนะ
บ่ บ่ บ่ปีนเฮามันสูงคักปานนั้นบ่ล่ะเจ้าว่า ถึงบ่ บ่ฮอด เดี๋ยวเสียบลงอีก
เสียบลงอีกเนาะ
หมดละ เออ
เอา แน่นอนล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ฮึบ
เออ นั่น
เอาต้มมายาบัดนี้
ต้มยาบ่
ยามา พอบ่ยาปุ๊บ ควันไฟเข้าเบิดเลย <laughs> เดี๋ยวหลังจากใส่ไก่นะครับ ใส่ไก่เข้าไปในขวดแล้ว บัดนี้จะเอาตมมายารอบๆ ข้างครับพี่น้อง คันบ่ยาควันเข้าขิวปานหยัง <laughs> หอม แต่พี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่ ยา
โอ้ เดี๋ยว
ยาปิ๊บ ยาปิ๊บ โอ้ ยาปิ๊บก่อน
หอมอีหลี
หอมบ่ฮะ ป๋ากินบอกว่าขนาดบ่ทันได้อบก็หอมเลยพี่น้อง
หอม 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 หอม
ขอร้องอย่างเดียว
อย่าไหม้
อย่าให้เป็นไก่โตนควัน
เออ
อย่าเป็นไก่นิโกก็พอ
เออ
มารอลุ้นกันนะครับพี่น้อง จักสิเป็นไก่อบหรือเป็นไก่นิโกเท่านั้นแหละ อดใจเด้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกเวลาประมาณ 2 นาทีประชุมเพลิง ช่วงนี้กำลังยาครับพี่น้อง โอ้ หอมพี่น้อง ไอ้เครื่องเทศนี่สิเลยหอม หอมเป็นจังไง หอมเนาะป๋าเนาะ สุดยอดเลย
หอมพริกไทยครับ
หอมพริกไทย ยาปี๊บเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวคนลุงขี้พาพี่น้องไปเบิ่งยาปี๊บก่อน เวทีพี่น้อง เวทีสำหรับจะอบไก่นะครับ
มาตรฐาน
นี่ครับพี่น้อง
เออ มาตรฐานแล้ว
เอายา เอาดินเหนียวยารอบข้างนะครับ คันบ่ยาปุ๊บนี่ ควันมันจะเข้าพี่น้อง มาตรฐานแล้วบ่ปะ
มาตรฐานแล้ว
นี่ครับ ปี๊บ หม่องอบไก่อบเฟียงพี่น้อง บาดนี้ได้เวลาประชุมเพลิงบัดนี้เฮา
ประชุมเพลิง
เอาเฟียงเข้าตัวเฮาบัดนี้ปะ
เฟียงเข้าเนี่ย
แม่น
เอาสวมเลยบ่ คือจังได๋
ฮะ ยายอ้อมข้าง ยายอ้อมข้างมันก่อน
นี่
ครับ ยายอ้อมข้างก่อน
เอาหลายไปไหน
ฮะ เอ๊ะ ซะมันละ ฮะ เอาน้ำพรมไปก่อน นี่ครับพี่น้อง กำลังเอาเฟียงเข้าอบ
บ่มันล่ามดอก มันอยู่ขอนแก่นพุ้นล่าม
พี่น้อง นะครับ กำลังเอาฟางใส่
บ่เกี่ยว
นี่แหละ กำลังอบฟางพี่น้อง
ใส่
เห็นบ่เนี่ย กำลังเฮ็ดเฟียงอบฟาง ใส่ยางพร้อม เขาต้องเซฟตี้ได้พี่น้อง เซฟตี้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูแล้ง ลมแรง ลมแฮงนะครับ เขาต้องดูในส่วนของความปลอดภัยเซฟตี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าใบไม้ใบไหลมันแห้งรอบๆกองเฟียง เขาต้องกวาดออกไปซะก่อน วันนี้จะเอาน้ำมาพรมรอบข้างนะครับ เพื่อเป็นการป้องปรามไว้ก่อน บ่ให้มันเกิดอัคคีภัย
เอา ได้เวลาประชุมเพลิงไปนี่
เอา ได้เวลาประชุมเพลิงแล้วครับพี่น้อง แทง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  ได้ฤกษ์งามยามดีครับพี่น้อง สำหรับไก่อบฟาง ไก่อบเฟียงนะครับ เริ่มประชุมเพลิงแล้วครับพี่น้อง สำหรับวิธีการอบไก่อบเฟียงครับพี่น้อง ป้องปาย รอลุ้นนำกันนะครับพี่น้อง บัดนี้ประชุมเพลิงรอบๆแล้วครับ นี่พี่น้องเอ้ย รอลุ้น รอลุ้น อบใจเย็นๆเลย โอ้ พุ้นน่ะ ปลามันเป็นลูกธรรมดาเด้ <laughs> นี่ครับ โอ้ รัศมี 2 เมตรก็ยังออกฮ้อนคิงบาบๆอยู่พี่น้อง ไฟบ่เคยปรานีผู้ใดนะครับ อันนี้คือรอบแรกครับพี่น้องป้องปาย สำหรับไก่อบเฟียงครับ ไก่อบฟางกันเดียวกันเนาะ ไก่อบเฟียงกับไก่อบฟาง ร่วมด้วยช่วยกันครับ <laughs> อบไก่สามัคคี รอลุ้นนะครับพี่น้อง อันนี้รอบแรกครับพี่น้องป้อง
บ่ใหม่เด้อ
เพิ่มฟางแล้วครับพี่น้อง
ยังใหม่
เพิ่มฟางแล้ว
ไฟลุกแล้วเด้อ
เริ่มเลยเด้อ
ลุกกับลุกตัว
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วพี่น้อง
มันเบิดเด้
รอบที่สองครับพี่น้อง รอบที่สอง
รอบนี้ยังเอาไปโดน
รอบที่สองแล้วครับ ใส่เฟียงใส่ฟางรอบที่สองแล้วครับพี่น้อง โอ้ ขนาดอยู่ในไก่ยังฮ้อนวาบวาบ รอบที่สองแล้วครับพี่น้อง ดับลงไปแล้วครับ รอบที่สองขนาดคนลงขี้เอามือใส่สิครับพี่น้อง เอามือใส่สิความร้อนยัง เปลวไฟของความร้อนยังเข้ามาถึงเลยประมาณ อันนี้ประมาณ
โอ้บัดนี้ต้องพักก่อนเด้
เกือบ2 เมตร ประมาณเกือบ 2เมตร
พักจนเบิดเด้ พอมันแห้งอยู่ว่างั้น
พักก่อนเลยเนาะ แมน เดี๋ยววันนี้ต้องล่อให้ ความร้อนของไฟนะครับ ที่เป็น
แต่เจ้ามัดใหญ่ก่อนยัง
เชื้อเพลิงนะครับแดงๆในกองฟางให้มันหมอดลงไปซะก่อนนะครับ
สามมัดมันที่สีบ่เบิดเด้
คือว่าคันดับปุ๊บใส่ปุ๊บดับปุ๊บเติม อันน่ะโพะเทิงพร้อมเลย
พี่น้องปอมไปอีกเป็น ใส่ฟางรอบที่สามครับ
บ่เปิด
รอบที่สามครับ พี่น้อง ใส่ฟางรอบที่สาม
บ่เป็นดอกซ้ำนี่บ่เป็น พอเฮาบ่ได้ใส่เฟี้ยงหลาย
ย่านใกล้ดิโกดิ
เฟี้ยงมันแค่2 นาทีนึงเนาะ ใหม่เหมือนเหรอ
มันบ่โดน
หมูเฮาใหม่นี่มันใส่แบบกองกินทุน
นี่แหละครับพี่น้องปอมไปครับ ไก่อบเฟี้ยงครับ
เพื่อน
ประชุมเพลิงรอบที่สามครับพี่น้อง รอติดตามครับว่าจะ ผลของการเหตุไก่อบฟางมันนี้จะประสบผลสำเร็จจะไม่หรือจะโอเค รอดู ก่อนอื่นลบมันครับฮ้อน ประชุมเพลิง
คือว่าหน้าหนาวคือย้านไฟเด้อนี่
โอ้ยเอียงกับบ่ทนไฟเด้อพี่น้องเอ้ย
คือว่าหน้าหนาว
เอาละพี่น้อง
ดังไฟผิงอยู่นี่พากันเรียนหนี
กำลังลุกวาบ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 แล้วครับ โอ้ลุกวาบวาบ รอบที่สามนะครับพี่น้องป้องไปมาล่อลุ้นล่อชมกันว่าไก่อบฟางมื้อนี้ไก่อบเฟี้ยงมื้อนี้สิเป็นลักษณะจังได
บ้านมองว่าบ่จังว่ามีดีคักเนี่ยว่ะ พอดีมับเลยก็ปิด
นะครับสำหรับบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง วัฒนธรรมการอยู่การกินของคนอีสานนะครับที่มีมาตั้งสมัยแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าแต่ตาแต่ยาย
อ่อนนี่
นะครับหลากหลายรุ่นสู่มาในการเฮ็ดไก่อบฟางครับพี่น้อง
ดูง่าย
โอ้ยนั่นความ
รอลุ้นครับ นี่ครับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนคลับ FC ครับครบแล้ว3รอบของการใส่ฟางใส่เฟี้ยง อบไก่มื้อนี้ครับ
มารุ่นพอดี
แต่เฮามาลุ้นพร้อมกันว่า ข้างในจะเป็นจังได
เอาผามา จับนี่นะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะอันให้มัน เบิดแดงไป
เหมือนเนี่ยเหมือนเนี่ย เพราะว่าเฮาเนี่ยเพราะว่าพื้นมันอยู่ต่ำ
บ่แน่ได้ขนาดร้อยปียังใหม่ได้นี่ดินแม่บ่ปลาเด้แต่ร้อยดินยังใหม่เลยเดี๋ยวเฮามาล่อลุ้นกันครับพี่น้องว่า
มันไหมแล้ว บ่หมู่นี่บ่มีหยังเพราะว่า
ครับ
มันบ่แดงนี่เนี่ยหมู่นี่
เฮามาล่อลุ้นกันครับพี่น้องว่าผลงานจะเป็นจังได
เพราะว่าพื้นมันสูง
ของเนียมครับ
ขอบคุณครับ
ลองเบิ่งดูของเนียม
เป็นไง
คือเข้าท่าแต่ละ
มื้อแรกอย่าจัดเลยมื้อแรก
เข้าท่าเลยเต้ <laughs> ได้การเลยวันนี้
คือมันที่ดับรสชาติดับกลิ่นเหล้า
นี่ครับ โอ้
มันที่หอม
นี่ครับพี่น้องป้อมไป คนหลุมขี้ผ้าผีผ้าน้องมาลุ้นหลังจากที่ว่า อบฟางได้3รอบแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวกวดทั้งไงออกก่อนให้เทียลม
ว่าจะสุกหรือจะใหม่หรือจะเป็นยังไง มารอรุ่นพร้อมกันกับคนหลุมขี้นะครับพี่น้อง ถ้าสุกก็ถือว่าโอเคผ่าน ถ้าบ่สุกก็เติมเท่าไหร่พี่น้อง
คันใหม่ก็พลาดด้วยกัน
คันใหม่ก็ผ่านนี่กัน <laughs> ผ่านสนามแล้ว
พลาดสนามแล้ว
ผ่านสนามแล้ว ขณะที่ทีมงานกำลังทำการปัดเป่าทำความสะอาดอยู่ครับ
โอ้เพียง ผมออกเลยบัดนี้ค่อยอุดไหม
ตีไหมตีไหม
ค่อยวนไหม
ถ้า
มันมีตมอยู่
บ่ผ่าน ถ้าบ่ผ่านตีไหมเดี๋ยวมันสิถึกเนี่ย
รอลุ้นครับพี่น้องรอลุ้น
ยกตรงๆนะบ่ฮ้อนเลย
ยกตรงเลยเอาผ้ารองมือบ่
บ่ฮ้อนมือ
มือผมหนาอยู่
ติ
โอ้โห
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว บอกกันเด้อว่าเอาผามา
รอลุ้นรอลุ้นพี่น้อง
อ่า
เพชรเนาะแทงแทงแดง
ค่อยๆหน่งสองสามแดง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 ตรงตรงตรง
แทึงแทงแดงแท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  ง แทงแทงแดงแทงแดงโอ้
โอ้ ได้การเลยกินได้บัดนี้
หนังมันไปก่อนตัวปะ
เออ
ให้พี่น้องเบิ่ง
เพิ่นสุกคนน้ำยังหน่อยอ้ยู่
โอ ย
สุกไปตองเพิ่นสุกเลยมันยังเดะมัน
หนังไปก่อน
อีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยหนึ่ง
ยังแดงอยู่
ลงรางลงราง
อืม
มันลงลางลงลาง
ครับลงราง
อืม
แต่ว่าหนังนี่
บานนี้ข้างเทิงบ่เอาแล้วเอาแต่ใส่ทางล่างบัดนี้
แม่น โหมขลาง
เออ
นะครับนี่มันอยากไปแล้วครับพี่น้องหนังนี่จะไปแล้ว
อืม อืม
ไปเบิดแล้วครับหนัง แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่
อืม
แต่บัดนี้เขาบ่ใส่หนาบัดนี้เนาะปะ
ใส่
ใส่
โอเค
ข้างล่างข้างบนบ่ต้องใส่
เอาโอเคครับอีกรอบนึงครับพี่น้องเพราะว่าเนื้อบ่
บ่ใส่แห้งใส่บางๆ
เออใส่บางๆ
ใส่เป็นสองเทีย
เนื้ อบ่ทันใดปานใดบ่ปะ
หืมบ่ทันสุกเด้
เนื้อบ่ทันใดปานใด
บ่ทันสุกเด้
เนื้อมันได้ครับเนื้อกรอบมันได้
บ่ทันใดครับโอเค ข้างนอกสิเอารออีกสักครู่นึงครับพี่น้องอีกรอบนึง
อืม เริ่มปิดฝาไว้เนาะขวดแม่
<laughs> แม่นอยู่
เออเนาะต้องปิดเสียรุ่น
รอบสุดท้ายครับพี่น้องโอ้
ปิดฝา
น้ำมันไหลลงขวดติ
เออ
โอ้ยลืมปิดฝาเนาะ
เออ
โอ้นี่ครับพี่น้องรอบที่สี่รอบสุดท้ายแล้วครับพี่น้องปองไป
อืม เที่ยวหน้าเฮาต้องปิดฝาขวดพร้อม
รอบรุ่นครับแมนแมนครับแก้ตัวไหม
อืม
อันนี้เป็นวิชา ราคาบทเรียนราคาแพง <laughs> บัดนี้รอบที่สี่รอบที่ห้านี่ใส่เลาะฐานครับพี่น้องเพื่อว่าให้ ความร้อนไอความร้อนเนี่ยมันดัน
มันเป็นน้ำฐานมันต่ำกว่ากันหลายแล้วอันตัวอันเฟี้ยงเป็นไฟเฮามาอยู่ไกล
ขึ้นไป แมน โอ้
แม่น
มีส่วนนี่เลยเนาะ
มีส่วน
ครับเพราะว่าอันเฟี้ยงแทนที่เฮาสิ
ธรรมดา
ครับ
อมอยู่นาน
เขาใส่ดินนั่นแหละ
แมน
อืม แต่ใส่นี่มันไหมท้อ
<laughs> แมนอยู่ ที่จริงก็เห็นแต่เพิ่นอบใส่ดินเนาะ
ที่จริงมันต้องอ้อมนี่นะ
อันนี้ฮ้อนดีปะ
เออ
อันนี้ฮ้อนดี
อืม
บัดนี้เขาจะใส่เลาะฐานปิบครับพี่น้อง
บอกว่ามันบ่ใหม่ก็ถือว่าโอเคแหละ
แต่ว่าหนังนี่กรอบแล้ว
หนังเลย
หนังได้การแล้วแต่ว่า
แต่ว่าอันเฟี้ยงพอทำใหม่ไปแล้วยุบไปเป็นท่านนี่มันไปตกลงรางไหม
เลาะเนื้อข้างใน อ๋อแม่นอยู่ รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ก็จะรุ่นพูนดินเนี่ยมันเพียงนี่
แม่นอยู่
ครับ
อันนี้มาพูนมันเพียงตัวนี้พอดี
ครับแม่นมันเฟี้ยง
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง
อัน
เออ
ท่านที่ว่าแดงๆมันจังบ่มันจังอยู่นี่ไง
แม่น
อยู่อ้อมนี่นะ
เออ
นี่คือบรรยากาศยามแลงอยู่บ้านสวนครับพี่น้อง บรรยากาศดีปะนัง พระอาทิตย์ตะเวนกำลังจะตกดินแล้วครับพี่น้อง5 โมงโดยประมาณ มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันทั้งลาบปลาทั้งไก่อบฟางโอ้ ฟาร์มปลาจิต มาบตะกร้า ปอแดงชนบทขอนแก่นครับพี่น้อง เลือกสวนไรหน้า พันธุ์พืชพันธุ์ผักหลายมาเยี่ยมมาชมเมืองเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่คือบ่
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้รอบที่ห้าเลยนะครับนี่
ลองดู
ให้มันอบ ให้มันนั่นอย่างน้อยก่อน
มันหอนอยู่ บายเบิ่งมันหอนครับเพราะว่ามันหมอยู่ข้างในอยู่นะ
มันห่อนอยู่ รอลุ้นสักครู่หนึ่งครับพี่น้องสักครู่หนึ่ง รอบที่ 4 รอบที่ 5 ครับ บัดนี้จะลองลุ้นเบิ่งครับพี่น้องว่าผลงานจะเป็นจั่งใดนะครับ เปิดรอบที่ 4 เพราะว่าหนังสุก แต่ว่าเนื้อยังบ่เท่าใด แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายครับพี่น้องป้องปาย เฮามาลุ้นกันคือเก่าแหละครับพี่น้อง มาลุ้นกันคือเก่าครับ ลุ้นกันคือเก่าครับ แทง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  เออ บัดนี้ โอเค โอเคแล้วบัดนี้ ได้การแล้ว พี่น้องเอ้ย
คันมันบ่สุกกันย่าง
งามเลยพี่น้อง
พอดีแล้ว บ่มันสิไหม้
โอเค
หมุนอีกรอบบ่
โอเค
ไฟมันกลายไปทางนี้ ทางนี้ก็เลยบ่ทันได้
ฮะ แต่ว่าทางนี้ได้การแล้วครับพี่น้อง
คือทางไฟเฮา ทางนี้ ไฟเฮา ไฟเฮาไปทางนี้ไหม
ทางนี้ได้การแล้ว แต่ว่าลมมันพัดมาพี่เนาะ ครับ แม่น ทางนี้มันก็เลยบ่ถูกไฟ
ครับ ครับ
แล้วหมุนมาใส่ก่อน หมุนทางนั้นใส่ก่อนครับพี่น้อง อีกรอบหนึ่งนิดเดียว
นิดเดียวครับ
ครับ
เพราะว่ามันบ่ทันได้
บ่ถึงกับไหม้ดอกวะ นี่ ทางนี้มันขาว
เดินไฟแต่ฝั่งนี้ก็พอ
มันจะขาวอยู่พี่น้อง
ครับ แม่น
มันตึงอยู่
เพราะไฟมันไกล ผมเบิ่งแล้ว แม่นครับ ไฟมันไปทาง
อีกรอบสุดท้ายครับพี่น้อง รอบสุดท้าย รอบที่ 6 อีกรอบที่ 6 อีกรอบที่ 6 ใส่ฟางบางๆ ครับพี่น้อง เพราะว่าเหลือทั้งขาโอ่ง ฝั่งด้านนี้ บัดนี้หันไปใส่ทางพุ้นแล้ว เชื่อแน่ว่าพอดีแล้วครับพี่น้อง บัดนี้หอมสุกแท้บ่เหลือ รอบสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้
สุกบ่สุกก็กิน
เออ สุกบ่สุกก็ทำพิธีแล้วบัดนี้ เพราะว่าหกรอบเจ็ดรอบแล้ว อบประณีตที่สุดเด้นี่ <laughs> อบประณีตที่สุด แทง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  เอ้ย บัดนี้แม่เลยได้การแล้วครับพี่น้องบัดนี้
โอเคเลย
โอ้ สุดยอดเลย น้ำซุป
ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง
น้ำซุป พุ้นละ ขึ้นในลงไปสุกเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง แต่ว่าเนื้อ โอ้ ได้การอยู่ดอกปะ
ไป
ไปเฮา
ไปกินบัดนี้ต้อง
เย็น เย็น มันฮ้อน
บ่ได้เด่น
ฮ้อน ขวดได้แล้ว
จิ้ม
เดี๋ยวขลุ่มขี้ลองซิมเบิ่งน้ำจิ้มดูพี่น้อง
พอดีเลย
โอ้ โอ้ย ปั่นจับว่าง ปรุง
แซ่บ
น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง
เป็นคนเกี่ยว
พี่น้องป้องปายครับ สำหรับบรรยากาศไก่อบฟาง คนลุมขี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ถืกใจซอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดระฆัง กดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊ง เพื่อรับทราบจากคลิปใหม่ๆ ของทางช่องคนลุมขี้นะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องป้องปาย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ